สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอาริสา การีซอ รหัส 093 ตอนเรียน B1 นะคะ วันนี้นะคะจะมาพูดเกี่ยวกับวิจัยค่ะ เรื่องการส่งเสริมคุณธรรม ความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ด้านความเคารพค่ะ โดยใช้เกมผลัดกันวิ่งไปยังที่หมายค่ะ ผู้วิจัยนะคะก็คือดิฉันเองนะคะ นางสาวอาริสา การีซอ รหัส 093 ส่วนผู้ให้คำปรึกษานะคะ คือนางสาวอัชราพรโพธี รหัส 087 ค่ะ สภาพปัญหานะคะ คุณธรรมด้านความกตัญญูเนี่ยมีความสำคัญมากค่ะ เพราะว่าเป็นพื้นฐานของคนดีค่ะ คนเราก็ควรมีความกตัญญูกตเวทีตอบแทนผู้อื่นใช่ไหมคะ แล้วก็ มีความสำคัญมากค่ะ เพราะว่าถ้าขาดไปอ่ะเราก็ ชีวิตเราก็จะไม่เจริญรุ่งเรือง แล้วก็ จะขาด เขาเรียกว่า จะขาด คุณธรรมในการดำเนินชีวิต แล้วก็จากการสังเกตของครูผู้สอนวิชาพละศึกษานะคะ ก็พบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ห้อง 1 เนี่ยโรงเรียนอนุบาลลำลายเนี่ย จะมีปัญหาค่ะ ด้านการขาดคุณธรรมด้านนี้นะคะ ก็คือ จะไม่ให้ความเคารพครูค่ะ ก็คือจะไม่ให้เกียรติครูมักจะทุบโต๊ะโหวกเวกโวยวายเสียงดังค่ะ แล้วก็จะไม่อ่อนน้อมถ่อมตนก็คือจะไม่ไหว้ครู จะไม่ก้มหลังให้ครูเวลาเดินผ่านด้วยค่ะ แล้วก็จะไม่ประพฤติปฏิบัติตามกฎข้อระเบียบตกลงข้อต่างๆ ที่ครูได้ตกลงกับนักเรียนไว้ค่ะ ส่วน ซึ่งตรงกับนะคะรัตดาวันเพชรโรจน์นะคะ ที่บอกว่าเด็กอ่ะมักจะวัยเรียนเนี่ยมักจะไม่สนใจเรียนมักจะละเลยคุณธรรมเกี่ยวกับการเคารพครูไปค่ะ สาเหตุนะคะอาจจะมาจาก 1 การเรียนการสอนค่ะ ที่วิชาพละเนี่ยอาจจะเน้นการปฏิบัติอย่างเดียว ไม่เน้นเกี่ยวกับการสอดแทรกคุณธรรมและความกตัญญูเข้าไปค่ะ หรือว่าอาจเกิดจากตัวผู้เรียนค่ะ ผู้เรียนไม่รู้ว่าความกตัญญูด้านความเคารพเนี่ยต้องมีการปฏิบัติตนยังไงถึงจะแบบ มีคุณธรรมด้านนั้นค่ะ อาจจะเกิด 3นะคะ อาจจะเกิดจากตัวครูนะคะ ครูอาจจะแบบละเลย คิดว่าคุณธรรมด้านเนี้ยแบบ ใครก็ทำได้ ไม่จำเป็นต้องสอนอะไรเงี้ยค่ะ หรืออาจจะเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมไม่เอื้ออำนวยต่อการปฏิบัติคุณธรรมค่ะ ต่อไป นะคะก็คือ เมื่อรู้ปัญหาดังกล่าวนะคะ ผู้วิจัยจึงสนใจทำวิจัยเรื่องการส่งเสริมคุณธรรมความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ด้านความเคารพโดยใช้เกมผลัดกันวิ่งไปยังที่หมายค่ะ ก็เพื่อพัฒนาสัมฤทธิ์ความกตัญญูด้านความเคารพของนักเรียนเนี่ยให้ดีขึ้นค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับชัดชัยโกมันทัศนะที่กล่าวว่าการเล่นเกมเกี่ยวกับนันทนาการหรือว่าเกมพื้นบ้านเนี่ยจะช่วยส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ย มีอารมณ์ที่ดีขึ้น เมื่อสอดแทรกคุณธรรมเข้าไปอ่ะก็ช่วยพัฒนาคุณธรรมนักเรียนให้ดีขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็สอดคล้องกับประภากร โล่ทองคำนะคะ ที่บอกว่าเกมเป็นนวัตกรรมทางการศึกษา สามารถใช้จูงใจพัฒนาสติปัญญาได้ค่ะ ต่อไปการวางแผนนะคะ หัวข้อที่ 4 นะคะ การวางแผน การวางแผนนะคะ 4.1 นะคะ การออกแบบกระบวนการและเครื่องมือนะคะ มีขั้นตอนคือ กำหนดวัตถุประสงค์การวิจัยค่ะ ก็เพื่อศึกษาพฤติกรรมความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ด้านความเคารพของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ก่อนและหลังใช้แผนค่ะว่าพฤติกรรมมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไง แล้วก็2ค่ะเพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์เกี่ยวกับคุณธรรมความกตัญญูค่ะว่าหลังใช้แผนเนี่ยผลสัมฤทธิ์ดีขึ้นหรือว่าแย่ลงหรือยังไงค่ะ แล้วก็3นะคะก็เพื่อสร้างและพัฒนาเครื่องมือนะคะ เพื่อใช้ในการส่งเสริม นักเรียนให้มีพฤติกรรมที่ดีขึ้นค่ะ ต่อไปกลุ่มเป้าหมายนะคะ ก็เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะจำนวน 28 คน โรงเรียนอนุบาลรามลายปีการศึกษา 2562 เทอม 2 ค่ะ ต่อไปตัวแปรการกระทำนะคะ ก็คือแผนนี้นะคะ แผนการจัดการเรียนรู้เรื่องการเล่นเกมวิ่งผลัดไปยังที่หมายของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ ต่อไปตัวแปรตามนะคะ ก็คือพฤติกรรมความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ด้านความเคารพค่ะ ต่อไปสมมติฐานนะคะ สมมติฐานก็มาจาก สมมติฐานนะคะ ก็มาจากวัตถุประสงค์นะคะ จะเกี่ยวเนื่องกันสมมติฐานก็คือ 1 ก็คือ นักเรียนจะมีพฤติกรรมความกตัญญูที่ดีขึ้นค่ะ หลังจากใช้แผนแล้วนะคะ จะมีพฤติกรรมที่ดีขึ้น แล้วก็มีผลสัมฤทธิ์เกี่ยวกับการใช้แบบทดสอบเนี่ยดีขึ้น แล้วก็ครูเนี่ยสามารถสร้างนวัตกรรมและเครื่องมือนะคะ เพื่อใช้ในการส่งเสริมให้นักเรียนมีพฤติกรรมพัฒนาพฤติกรรมด้านความกตัญญูด้านความเคารพเนี่ยให้ดีขึ้นได้ค่ะ ต่อไป หัวข้อที่ 4.1 หัวข้อที่ 4.1.6 นะคะ นวัตกรรมหรือเครื่องมือนะคะ นวัตกรรมนะคะก็คือแผนนี่แหละค่ะ แผนการจัด ประสบการณ์การเรียนรู้เรื่องการเล่นเกมวิ่งผลัดไปยังที่หมายค่ะ เพื่อส่งเสริมคุณธรรมด้านความกตัญญูด้านความเคารพค่ะ แล้วก็ข้อ2นะคะ ก็คือเครื่องมือค่ะ เครื่องมือก็มีแผน แล้วก็ มีที่เพิ่มเติมก็คือแบบทดสอบประเมินพฤติกรรมก่อนเรียนหลังเรียนค่ะ แล้วก็การเก็บรวบรวมข้อมูลค่ะ ข้อ 4.177 นะคะ วิธีเก็บนะคะก็1นะคะเราก็ต้องใช้เอาแบบทดสอบที่เราทำไว้เนี่ย เอาไปใช้กับเด็กค่ะ แล้วก็ หลังจากใช้แล้วนะคะ แล้วก็ประเมิน มีการเล่นเกม แล้วก็ประเมินหลังเรียนค่ะ แล้วก็มีการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ก็คือเปรียบเทียบคะแนนค่ะ ตรวจสอบข้อมูลนะคะ ก็มีผู้ตรวจสอบ 3 คนนะคะ ก็มีนฤบล084 วัชรี 0894 แล้วก็ธรรมรัตน์099 นะคะ ก็บอกว่าคุณธรรมเนี่ย นวัตกรรมด้านนี้เนี่ยตรงกับปัญหาเหมาะกับผู้เรียนและเป็นไปได้ในระดับมากค่ะ ก็มีข้อเสนอแนะ บางส่วนนะคะ ก็คือควรมีบัตรภาพประกอบ ควรเน้น ภาพมากกว่าตัวหนังสือ ควรระบุจำนวนผู้เรียน แล้วก็ควรมีการใช้คำถามกระตุ้นความคิดอยู่สม่ำเสมอค่ะ ส่วนการดำเนินนะคะ ก็ตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 30 10 วันนะคะ ผลนะคะ ผลการแก้ปัญหานะคะผลการทำนะคะ ก็พบว่า ก่อนเรียนเนี่ยนักเรียนได้คะแนนรวม 15 คะแนน หลังได้ 49 นะคะ คะแนนรวมนะคะ ก็เฉลี่ยก่อน 3% แล้วก็เฉลี่ยหลัง 9.8% หรือร้อยละเฉลี่ยก่อนร้อยละ 30 ส่วนเฉลี่ยหลังร้อยละ 98 ค่ะ ก็แสดงว่าเมื่อมีการ นำแผนไปใช้เนี่ย ไปใช้สอน สามารถพัฒนาคุณธรรมความกตัญญูได้ค่ะทำให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้นค่ะ ข้อต่อไปนะคะก็คือข้อ 7 สะท้อน ผลการวิจัยค่ะ สิ่งที่ได้รู้ค่ะ ก็คือได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการเรียนการสอนได้ สามารถนำคุณธรรมเนี่ยไปปรับใช้ในการเรียนการสอนได้ค่ะ แล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับวิจัยค่ะ เราสามารถรู้เกี่ยวกับแนวทางการทำวิจัยว่าทำยังไงได้บ้าง สามารถพัฒนาเครื่องมือยังไงได้บ้างค่ะ ส่วนแนวทางในการนำวิจัยไปใช้นะคะแล้วก็มีการถ้าเราแบบตรวจสอบ มีการนำวิจัยไปปรับปรุงและพัฒนานะคะ เราสามารถนำไปปรับปรุงพัฒนาผู้เรียนได้ค่ะ ให้มีพฤติกรรมที่ดีขึ้นค่ะ หรือว่าสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับคุณธรรมด้านอื่นๆได้ค่ะ สะท้อนคิดนะคะ มีความถูกต้องและเชื่อถือได้ค่ะ เพราะว่าแผนเนี่ย เรามีการตรวจสอบเครื่องมือ แล้วก็มีแผนเนี่ยตรงกับจุดประสงค์วัตถุประสงค์ของการวิจัยค่ะ ส่วน ความปรับปรุงนะคะ ก็มีข้อสอบบางข้ออาจจะไม่ตรง ไม่ครอบคลุมเกี่ยวกับความกตัญญูบ้างค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะ ก็คือ อาจจะมีบัตรคำประกอบด้วยค่ะ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้น ดิฉันก็ขอจบ การพรีเซนต์วิจัยเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ